ตุบตับตุบตับตุบตับเสียงหัวใจครับมันเต้นตุบตับ แต่ก่อนไม่เคยจะเป็นเพราะใกล้เนื้อเย็นมันเต้นเลยครับ เสียงหัวใจดังตุบตับ ทุกครั้งเลยครับที่เจอแก้วตา สายตาแอบมองมานานมันทำการบ้านมานานนักหนา หัวใจก็ได้แต่คิด ว่าคนที่คิดจะใช่ไหมนา ผลสแกนด้วยสายตา คู่ชีวาคนนั้นคือเธอ สายตาเป็นหน้าต่างหัวใจ จะรักชอบใครผ่านสายตาเสมอ มองแล้วจึงบอกใจให้รักเธอ มันย้ำเสมอเชื่อได้ในสายตา ตุบตับตุบตับตุบตับหัวใจยอมรับ แม่ขวัญชีวา อยากจะดูแลหัวใจ อยู่ชิดใกล้ตลอดเวลา หัวใจตุบตับเป็นมา รอการรักษาจากหัวใจเธอ